จังหวัดฉะเชิงเทราปรากฏหลักฐานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ฐานะหัวเมืองชั้นในหรือเมืองจัตวาในแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแต่สำหรับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏชัดเจนในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ใช้เมืองฉะเชิงเทราเป็นที่รวบรวมไพร่พลด้วยชัยภูมิของเมืองที่เหมาะแก่การทำสงครามกองโจร ในปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดหนึ่งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ยกทัพผ่านมาและรบชนะพม่าที่ปากน้ำโจ้โลด้วยพระปรีชาสามารถของพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์รบชนะพม่าซึ่งมีกำลังเหนือกว่าและได้พักทัพบริเวณนี้ จวบจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อทรงเปลี่ยนระบอบการปกครองแผ่นดินใหม่ฉะเชิงเทราจึงมีฐานะเป็นเมืองเมืองหนึ่งในมณฑลปราจีนบุรีจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีการกระจายอำนาจจากส่วนกลางสู่ภูมิภาคจึงได้เปลี่ยนจากเมืองเป็นจังหวัดเรียกว่าจังหวัดฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราเป็นแขวงเมืองสำคัญมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นศูนย์กลางการปกครองของมณฑลปราจีนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเมืองฉะเชิงเทราถึงสามครั้ง ในปัจจุบันยังคงมีสถาปัตยกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ที่เห็นได้ชัดเจนคือศาลากลางจังหวัดหลังเก่าปัจจุบันคือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จังหวัดฉะเชิงเทรา ศาลมณฑลปราจีนปัจจุบันใช้เป็นอาคารพุทธสมาคมฉะเชิงเทรา ถัดจากนั้นตึกแถวเก่าบริเวณถนนพาณิชย์ซึ่งเป็นย่านการค้าที่อนุรักษ์สถาปัตยกรรมแบบเก่าโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้มีการปรับปรุงทาสีให้มีความสวยงามโดดเด่นยิ่งขึ้น จังหวัดฉะเชิงเทรามีขนาดพื้นที่ทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบจุดสองแปด ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สามล้านสามแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทยห่างจากกรุงเทพตามทางหมายเลข สามศูนย์สี่ ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรตามทางหมายเลข สาม ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ตามทางหมายเลข สามสิบสี่ แยกเข้าทางสายหมายเลข สามหนึ่งสี่ ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร และโดยทางรถไฟสายตะวันออกประมาณ หกสิบ จังหวัดฉะเชิงเทรามีศาสนสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานจึงขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญไหว้พระเสริมสิริมงคลณสถานที่สำคัญและเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวเมืองแปดริ้วเพื่อความสุขสวัสดีและความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำบางปะกงไหลผ่านจึงเป็นศูนย์รวมของการค้าขายและการคมนาคมตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นซึ่งปัจจุบันยังคงมีร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองในอดีต จนปัจจุบันนี้ชุมชนได้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนตลาดโบราณของตลาดน้ำซึ่งแต่ละสถานที่จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป นับว่าเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งของการท่องเที่ยว จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่อาหารและของกินอร่อยๆมากมายอาทิก๋วยเตี๋ยวปากหม้อก๋วยเตี๋ยวหมูรสเด็ดสูตรโบราณอาหารทะเลกุ้งแม่น้ำและปลากระพง ของหวานได้แก่ฝอยทองฝอยเงินขนมจากไส้มะพร้าวอ่อนขนมชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนขนมเปี๊ยะข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงและสินค้าโอท็อปอีกมากมาย เทศกาลและงานประเพณีที่อยู่คู่กับชาวแปดริ้วมาช้านาน รู้จักในวงกว้างและเปรียบเสมือนเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นก็คือ งานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทรา การแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานซึ่งปัจจุบันได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นอย่างมากแต่ด้วยความที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและเชื้อชาติทำให้แต่ละอำเภอมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไป จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากมายได้แก่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนป่าลุ่มต่ำซึ่งเป็นรอยต่อของห้าจังหวัดภาคตะวันออกพื้นสุดท้ายที่เหลืออยู่เป็นสถานที่พักผ่อนและแหล่งเรียนรู้ให้ประชาชนทั่วไปเดินทางมาศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพและทำกิจกรรมเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและเส้นทางศึกษา บริเวณปากแม่น้ำบางปะกงเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่น่าสนใจ นอกจากนั้นยังสามารถไปเยี่ยมชมสัตว์ปีกนานาชนิดโดยเฉพาะแหล่งเพาะพันธุ์นกแก้วมาคอที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและต้นปาล์มสายพันธุ์หายากรอให้นักท่องเที่ยวที่รักในธรรมชาติเข้ามาสัมผัส โครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจาก ต่างๆของพระองค์ เช่น โครงการเกี่ยวกับดิน น้ำ ป่า และวิศวกรรม ซึ่งศูนย์การศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และศิลปาชีพภาคกลางฉะเชิงเทรา เป็นโครงการพระราชดำริในพื้นที่ที่อุดมคุณประโยชน์อันสำคัญของเมืองไทย อีกทั้งยังเป็นแหล่งศึกษาดูงานและแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแบบยั่งยืน และเป็นระบบอย่างแท้จริง จังหวัดฉะเชิงเทรามีโปรแกรมให้นักท่องเที่ยวสามารถล่องเรือได้หลายจุด ได้แก่จุดล่องเรือชมทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำบางปะกง ชมวิถีชีวิตของชาวเมืองแปดริ้ว แวะขึ้นท่าเรือที่ตลาดบ้านใหม่ร้อยปี เลือกชิมอาหารและของหวานแสนอร่อย นอกจากนี้ยังมีจุดล่องเรือรอบเกาะวัดสมานรัตนาราม สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ หรือจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวเมืองแห่งประวัติศาสตร์ ที่เป็นเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมทั้งการล่องเรือรอบเกาะลัด ชมบรรยากาศริมแม่น้ำบางปะกง สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ก็สามารถล่องเรือที่บริเวณปากอ่าวแม่น้ำบางปะกง พร้อมทั้งศึกษาวิถีชีวิตของนกสายพันธุ์ต่างๆ ได้ที่เกาะนกอำเภอบางปะกง เมืองแปดริ้วอันมีแม่น้ำบางปะกง สายน้ำแห่งมังกรไหลผ่าน เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทรัพย์ในดิน สินในน้ำ มีวัดวาอาราม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายแห่ง และสิ่งมหัศจรรย์อีกหลายๆอย่างที่รอให้ทุกคนเข้ามาค้นหา